ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เอื้อยก็จะเอา กล่องนี้มาเปิดกับเพื่อนๆนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆขานะคะ ของเพื่อนนะคะมาจากมาเลเซียนะคะ เดี๋ยวลองเปิดนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะสวยงามนะคะเพื่อนๆขานะคะ ค่ะก็เป็นVillage Park นะคะ Nasi Lemak นะคะซัมบัล ค่ะเรามาดูกันว่าในนี้คืออะไรนะคะเพื่อนๆขาบางท่านก็อาจจะรู้แล้วนะคะว่าซัมบัลนั่นคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเปิดด้วยกันค่ะ ค่ะเปิดค่ะเพื่อนๆนะคะนี่ค่ะนะคะ แกะเลย นี่ กล่องน่ารักดีนะคะเพื่อนๆขาสีเขียวนะคะ เซอร์ไพรส์จริงๆเลย ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ กล่องน่ารักสวยนะคะเพื่อนขา นะคะเปิดเทเร่อุ้ย เพื่อนๆนี่ค่ะนะคะ นี่ ค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ ก็รสอันเดียวกันนะคะเพื่อนๆค่ะก็คือน้ำพริกค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ นี่จัดสวยงามนะคะมีช้อนด้วยอันนี้ก็คือของขวัญจากเพื่อนที่มาเลนะคะเพื่อนๆค่ะช้อนก็น่ารักนะคะ เพื่อนที่ ก็คือเพื่อนของเรา และลูกสาวเขาก็เป็นเพื่อนของลูกสาวเรานะคะ อยู่ชั้นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะเรามาแกะดูค่ะนะคะน้ำพริกก็จะชิมวันนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ ก็จะชิมวันนี้เลยนะคะ นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเปิดก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเปิดแล้วต้องทุบตูดก่อนนะคะทุบก้นของขวดนะคะเพื่อนๆว้าวหอมมากเลยนะคะน่าทานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะก็เป็นน้ำพริกนะคะแล้วก็หอมแดงนะคะเพื่อนๆค่ะกระเทียมหอมแดงพริกแห้งนะคะนี่เลยค่ะก็จะมีรสชาติหวานและก็คือปลาย่างแห้งนะคะเพื่อนๆค่ะหอมมากๆนะคะเขาคั่วกว่าจะได้นะคะเพื่อนๆเป็นชั่วโมงนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะเป็นชั่วโมงอันนี้ก็คือแบบว่าเขาใส่กะทิด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ คั่วเหมือน น้ำพริกกะทิบ้านเรานะคะเพื่อนๆค่ะดูสินี่คือกะทิทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะเราก็มาตักใส่จานเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะก็จะมีรสชาติแบบว่า หอมปลาย่างนะคะเพื่อนๆค่ะดูนี่หอมปลาย่างนะคะ แล้วก็ รส หวานนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะกลมกล่อมนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยสีสันสวยงามก็ได้2กระปุกนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะน้ำพริกซัมบานะคะของมาเลเซียนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะอินโดเขาก็ทานแบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็ผักเคียงข้างนี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะถั่วแล้วก็บวบนะคะเพื่อนๆไม่รู้ว่าเขาเรียกบวบอะไรนะคะมะเขือผักแพรวแล้วก็ พริกกัดคู่เพิ่ม ความเผ็ดนะคะเพื่อนๆค่ะโอเคค่ะยังไงก็ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะเรามาชิมให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะนี่หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเราก็เอาถั่วนะคะเพื่อนๆค่ะชิมเลยค่ะพริกเยอะๆนะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆอร่อยมาก เผ็ดนิดๆกลมกล่อมนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่เชิงเผ็ดนิดๆนะก็เริ่มเผ็ดมาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะโอเคค่ะยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย